สวัสดีครับ คลิปนี้มีเราเตอร์รุ่นใหม่จากหัวเว่ยมารีวิวให้ชมนะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าจากทาง TCT Group นะครับ พอดีเขาเห็นว่ารีวิวได้ชัดเจนดี ก็เลยนำสินค้ามาให้ทดสอบใช้งานและแนะนำนะครับ ซึ่งหัวเว่ยก็เป็นยี่ห้อดังอยู่แล้ว มีหลายรุ่นที่ผมประทับใจนะครับ หัวเว่ยรุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด เป็นHuawei eKitOptiX FG736 นะครับ มาล่าสุดเป็น Wi-Fi 7 นะ Wi-Fi 7 นี่ก็สามารถที่จะทำความเร็วได้ถึง 3,600 เมกะบิต per sec นะครับ หรือ 3.6 กิกะบิตนะ เร็วมากนะครับ ซึ่งผมเองยังไม่มีอุปกรณ์ที่เป็นเราเตอร์ สามารถจ่ายความเร็วได้ถึง 3 กิกนะครับ ก็อาจจะต้องขออภัยที่ทดสอบได้ไม่เต็มสปีดนะ แต่ก็จะทดสอบสัญญาณเรื่องความแรงเรื่องของความ smooth ให้ชมนะครับ กับหลายๆ ลักษณะนะครับ ตัวนี้สามารถที่จะใช้สัญญาณได้ถึง2คูณ2.5 กิกะบิตอีเทอร์เน็ตนะครับ ตัวนี้เป็น LAN กับ WAN นะ เป็นพอร์ต LAN ที่สามารถวิ่งได้ความเร็ว 2.5 กิก ซึ่งมันก็อยู่กับปลายทางอีกฝั่งนึงนั่นแหละ ว่าจะสามารถหาอุปกรณ์ที่วิ่งได้ถึง 2.5 กิกมาใช้งานด้วยได้หรือเปล่านะครับ เป็น 2.5 กิก 2 พอร์ตนะ แล้วก็ One Click Mesh Network ผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอุปกรณ์ที่สามารถใช้งานที่บ้านได้ง่าย ๆเลยนะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นข้อมูลของหัวเว่ยตัวนี้นะครับ แล้วก็ผู้จัดจำหน่ายบริษัท TCT Watashi Group นะครับ ก็เป็นบริษัทในไทยเรานี่เอง สามารถที่จะประกันเร็วแล้วก็ติดต่อง่ายนะครับ ส่วนด้านหลังก็จะมีข้อมูลอยู่เล็กน้อยนะครับ ที่เขาบอกว่าเป็นรุ่น FG736 นะครับ สามารถที่จะ Quick Start สแกนแล้วเข้าไปอ่านคู่มือการติดตั้งได้ แต่จริงๆ เราไม่ยากเลยครับ การติดตั้งเราเตอร์ทุกวันเนี่ยเชื่อมต่อง่ายมากนะครับ ตัวนี้ก็เป็น Next Generation Wi-Fi 7 MU-MIMO เทคโนโลยีนะครับทำงานในบริเวณที่มีการชนของสัญญาณค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ผมก็จะติดทั้งที่บ้านแล้วก็ติดทั้งที่คอนโดลองทดสอบให้ชมนะครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อได้ง่าย แล้วก็พอร์ตเป็น Auto Sensing สำหรับ LAN และ WAN Mode นะครับ สามารถที่จะ auto ได้ค่อนข้างเยอะ ในกล่องก็จะมีตัวเราเตอร์ครับ เราเตอร์ก็จะเป็นตัวบางๆ แล้วก็สามารถที่จะวางตั้งได้ง่าย ๆ เลยนะครับ น้ำหนักไม่เยอะ พกพาง่าย ตัวนี้จะเป็น Wi-Fi 7 หัวเว่ยมีสัญลักษณ์ตรงนี้นิดหน่อยนะครับ Power by F5G นะครับ ส่วนข้อมูลต่างๆ ก็จะเป็นพอร์ตด้านหลัง ตัวนี้เป็นปุ่มรีเซ็ตนะครับ พอร์ต 4 คูณ 2.5 กิกนะครับ ตัวนี้เป็นพอร์ต number 4 พอร์ต number 1 อยู่ฝั่งนี้ พอร์ตที่ 1 2.5 กิก พอร์ตที่2 กิกะบิต พอร์ตที่3 กิกะบิต และพอร์ตที่ 4 เป็น 2.5 กิกนะครับ ตัวนี้เป็น QR code สแกนได้ ตัว power อยู่ทางฝั่งขวานะครับ เราสามารถเสียบ power adapter ที่ให้มาได้เลยนะครับ โดยเป็น power adapter ที่จ่ายไฟ 12 โวลต์ 1.5 แอมป์ หาซื้อได้ง่ายนะครับ การใช้งานก็สามารถที่จะทำตามตรงนี้ได้เลย ตรงนี้เป็นข้อมูลของเขานะครับ เราสามารถที่จะเข้าที่ IP 192.101.1 นะครับ แล้วก็ username root password ก็ตามนี้เลยครับ สามารถที่จะเชื่อมต่อตัวที่เป็น SSID ที่มากับเครื่องได้เลยนะครับ เขามีข้อมูลมาให้อยู่ด้านล่างอยู่แล้ว default SSID แล้วก็ wireless key อยู่ตรงนี้เชื่อมต่อแล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้ตั้งค่าได้นะครับ ง่ายมาก จุดเด่นอีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกชอบเขาออกแบบมาได้ดี ตรงนี้เป็นตาข่ายหมดเลยนะ เป็นช่องระบายอากาศนะครับ มองเห็นแผงข้างในเลย ถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยคือระบายอากาศได้แน่นอน อีกจุดหนึ่งที่รู้สึกว่าไม่เหมือนใครและประทับใจด้วยก็คือขาครับ ขาตรงเนี้ยมันไม่ได้สวมนะ มัน built-in ติดมาเลย ฉะนั้นไม่มีทางหลุดแน่นอน ปกติเห็นหลายๆรุ่นเนี่ยมันหลุดง่าย แป๊บๆก็หลุดแล้วนะครับ ตัวนี้ก็ built-in มาเลย ตัวขาสังเกตดูไหมครับ เป็นเนื้อเดียวกันนะครับ เป็นชิ้นเดียวกันสามารถวางแบบนี้ได้เลย สะดวกดีแน่นหนาถาวรแน่นอนนะครับ ด้านบนมีปุ่มครับ ตัว wireless LAN แล้วก็ WPS ตรงนี้สามารถที่จะกดได้ แต่ปกติแล้วก็ไม่ค่อยได้ใช้ WPS ครับ ผมเชื่อมต่อผ่านสัญญาณ Wi-Fi ก็คือพอแล้วนะครับ ในกล่องจะมีสาย LAN มาให้ เป็นสาย LAN สั้นๆนะครับ เชื่อมต่อทั่วไปกับเราเตอร์หลักของเราเตอร์บ้านนะครับ แล้วก็จะมีอะแดปเตอร์มาให้ ตัวอะแดปเตอร์เป็นอะแดปเตอร์ที่ผมแจ้งไปเมื่อสักครู่ปกติ ผมซื้ออะแดปเตอร์ Huawei ใช้ประจำเป็นอะแดปเตอร์มือ 2 ก็ทนดีนะอะแดปเตอร์ Huawei เนี่ยถือว่าเชื่อถือได้นะครับ ปกติแล้วเวลาที่อะแดปเตอร์ของกล้องเสียก็ซื้ออะแดปเตอร์ Huawei 12 โวลต์ 2 แอมป์มาใช้ ผมใช้อยู่เยอะมากเกือบ 10 กว่าตัวเลยนะครับ ในการเริ่มใช้งานเราเตอร์ Huawei eKit Optic FG736 ก็ง่ายมากครับ ให้คุณเสียบสาย LAN ก่อนเลยจริงๆ เสียบก่อนเสียบหลังก็น่าจะไม่ต่างกัน ผมเสียบก่อนเพื่อความเรียบร้อยนะครับ เสียบที่พอร์ตที่ 1 ก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้เป็นสาย LAN จากเราเตอร์หลักของผมเป็น uplink นะ แล้วผมก็จะเอาสายที่เป็นสายไฟอะแดปเตอร์นะครับ มาเสียบกับ power แบบนี้นะครับ สังเกตดูตอนนี้เขาเริ่มบูตแล้วเป็นไฟสีแดง เดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะครับ ใช้เวลาบูตประมาณเกือบ 2 นาทีนะครับ ไฟจากสีแดงจะเปลี่ยนเป็นสีขาว รอสักพักหนึ่งก็จะมี Wi-Fi ที่เป็น Wi-Fi เริ่มต้นของ Huawei eKit ตัวนี้โผล่ขึ้นมา จะเป็น Huawei UZ ใหญ่ F4 นะครับ มาดูด้านหลังนิดนึงว่าเขาตรงกันไหม ด้านหลังก็จะเป็นข้อมูลที่อยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนรหัส Wi-Fi ก็ตามนี้ คุณจะต้องเชื่อม Wi-Fi ตัวนี้ จริง ๆ แล้วสามารถเชื่อม Wi-Fi แล้วใช้งานได้เลย มันง่ายอย่างนี้เลยนะครับ เขา Auto Sensing ก็คือเขาจะหาพอร์ต Uplink อัตโนมัติแล้วออกเน็ตให้เองนะครับ ตัวนี้เป็น auto เลยนะ คุณก็เชื่อมต่อครับ แล้วก็กรอกรหัสผ่านซึ่งอยู่ด้านหลังตัวนี้นะครับ พอกรอกรหัสผ่านเสร็จแล้วก็กดเข้าร่วมครับ เหมือนเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ปกตินะครับ โอเคมาแล้วครับ แป๊บเดียวก็เชื่อมต่อได้แล้ว ลองดู IP ที่ได้นิดนึง IP ที่เราเตอร์ Huawei eKit แจกมาก็จะเป็นวง 192.168.101.2 gateway เราเตอร์ตัวนี้ก็จะเป็น 192.168.101.1 นะครับ 101.1 ก็คือ IP ของ Huawei eKit รุ่นนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็ติดปัญหานิดนึงคืออินเทอร์เน็ตที่บ้านของผมเนี่ยยังความเร็วไม่ถึง1กิกเลยนะครับ อาจจะต้องใช้วิธีอื่นในการทดสอบ อาจจะเป็น Copy ไฟล์หรืออย่างอื่นแทนนะครับ เบื้องต้นพามาให้ชมวิธีการเชื่อมต่อแล้วก็วิธีใช้งานดูว่าเขาสัญญาณแรงแค่ไหนไกลแค่ไหนนะครับ หลังจากเชื่อมต่อแล้วมาทดสอบกันนิดนึง ผมเอาง่ายเลยนะ ผมเปิด YouTube เลยนะครับ นี่นะ สังเกตดูเขาโหลดเร็วมากเลยนะครับ เนื่องจากว่าเป็น Wi-Fi ความเร็วสูงนะ เดี๋ยวผมจะลองกดเข้าไปดูนะครับ
อิหร่านยิงขีปนาวุธโจมตีใส่อิสราเอล
ปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ถือว่าเร็วมากนะครับ ลองกดเลยครับ
มองอนาคตของ
สังเกตดู delay จะน้อยมากนะครับ
ไทยนะคะ
ความเร็วในการคุยกันระหว่างมือถือกับเราเตอร์เนี่ยจะค่อนข้างเร็วนะครับ ปุ๊บปั๊บโหลดปุ๊บขึ้นปั๊บเลย จะลองกดตัวนี้นะครับ
ยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังสู่
เนี่ยครับ
แค่อยากรู้พอด
มันปุ๊บปั๊บแล้วมันคุยกันแล้วมันโหลดเสร็จเลย ลองทดสอบเล่นเกม Free Fire นะครับ ปกติแล้ว Free Fire มันจะหน่วงๆนิดนึงกรณีที่อินเทอร์เน็ตเขาความเร็วไม่มากนะ มาดูกันว่าการใช้งานเราเตอร์ตัวนี้จะเป็นยังไงนะครับ ปกติแล้วอินเทอร์เน็ตบ้านเราเนี่ยถ้าเป็นไฟเบอร์ออปติกเร็วอยู่แล้ว ส่วนใหญ่จะมาติดที่การคุยสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ซึ่งมาดูกันว่าสัญญาณ Wi-Fi ตัวนี้จะเป็นยังไงบ้าง ลองเลย ครับ
This is almost as exhilarating as linking with the internet.
ก็รู้สึก smooth นะ
Almost.
เร็วดีด้วยนะครับ ก็เร็วดีครับ เอฟเฟกต์มาเร็ว แล้วก็หน่วงไม่มีเลย การโหลดอาวุธเนี่ยครับ สังเกตดูด้านข้าง ในการโหลดอาวุธมันจะเร็วขึ้นเยอะนะครับ การดึงอาวุธเข้าซอง การเก็บอาวุธของตัวละครมันจะเร็วปุ๊บพับปุ๊บพับเร็วขึ้น เห็นได้ชัดเลยเมื่อเทียบกับเล่นอินเทอร์เน็ตช้านะครับ ก็ถือว่าเยี่ยมในมุมผมเนี่ยชัดเจนเลยผมเล่นเทียบกันบ่อยนะครับก็รู้สึกว่าค่อนข้างเร็วนะครับ
Double kill.
ปืนผมแรงสักอย่างนะครับ
Triple kill.
เหมือนเลือดจะหมดลุยกันต่อครับ ผมได้ปืนใหม่ละ
Quadra kill.
นี่ปืนนี้สุดยอดครับ ขอพักแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค พร้อม
Dominating.
ถือว่าปืนเราเจ๋งกว่าครับ ไปต่อครับ โอเค
Unstoppable.
ปืนเราเจ๋งกว่าแน่นอน ไปต่อครับ โดนหัวนะครับ
Rampage.
โอเค ประมาณนี้ครับ ถือว่าเราเตอร์เร็วได้เปรียบ ตัวนี้เร็วมากๆในการคุยกันระหว่างเราเตอร์ กับส่วนที่เป็นอุปกรณ์เรามือถือ เวลาเล่นเกมเนี่ยไม่มี lag แน่นอนครับ ถือว่าเยี่ยมจริงๆนะครับ เราเตอร์หัวเว่ย Wi-Fi 7 ตัวนี้จะเน้นจ่ายสัญญาณในแนวราบนะครับ ผมลองทดสอบจ่ายสัญญาณในแนวราบเนี่ย ผมอยู่อีกห้องนึงนะ ตอนนี้ผนังกั้นอยู่จะกั้นประมาณ 2 ชั้นหนาๆเลยนะครับ ส่วนที่เป็น Wi-Fi 2.4 ก็ทะลุไปแล้วนะครับ ทะลุทะลวงทั้งที่อยู่ห้องที่ 3 นะ ถือว่าเยี่ยมเลยนะครับ ผมสังเกตเห็นตัวเลข 6 เล็กๆ อยู่บริเวณสัญญาณ Wi-Fi นะครับ ก็เลยอยากรู้ว่ามันคืออะไร ไม่ค่อยสังเกตลองกดเข้ามาดูครับ สังเกตดูตัวนี้เขาวิ่งที่เทคโนโลยี Wi-Fi 6 นะ เหมือนจะไปไม่ถึง 7 นะครับ มือถือผมยังรับ 6 ได้อยู่เลย แล้วก็เป็นการเชื่อมต่อที่ความเร็ว 2.4 กิก 2,400 เมกะบิต per sec นะครับ ถือว่าเยี่ยมสัญญาณแรงยอดเยี่ยมนะครับ ความปลอดภัยที่อยู่แล้วก็เราเตอร์ก็ตามนี้ยืนยันว่าเชื่อมต่อเราเตอร์หัวเว่ย eKit รุ่นนี้อยู่นะครับ คุณสามารถเปลี่ยนชื่อ Wi-Fi รหัสผ่านแล้วก็รหัสเครื่องของเราเตอร์หัวเว่ย eKit Wi-Fi 7 รุ่นนี้ได้ง่ายๆนะครับ วิธีแรกก็คือคุณสามารถที่จะสแกนด้วยมือถือหรือแท็บเล็ตก็แล้วแต่ สามารถที่จะเข้ามาที่เว็บไซต์แล้วก็ตั้งค่าได้เลย ตัวนี้เป็น QR code ที่สามารถสแกนแล้วขึ้นเว็บได้เลยนะครับ เป็นเว็บตั้งค่านะ คุณสามารถสแกน QR code ด้านหลังแบบนี้ได้เลย เขาจะวิ่งไปยังเว็บตั้งค่านะครับ เป็น 192.168.101.1 นะ ผมจะสแกนครับ พอสแกนเสร็จแล้วก็จะต้องใส่ ลายนิ้วมือครับ ล็อกอินปกตินะครับ เขาก็จะวิ่งเข้าไปยังเว็บตั้งค่านะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเว็บตั้งค่า สังเกตดูตรงนี้เขาจะวิ่งเข้ามาเลย ก่อนอื่นคุณจะต้องเชื่อมต่อ iPad กับ Wi-Fi ที่เราเตอร์ Huawei eKit จ่ายออกมาก่อนนะครับ พอเชื่อมเสร็จแล้วเขาก็จะวิ่งไปยัง IP ของเราเตอร์ก็คือ Gateway นั่นเองนะครับ หลังจากนั้น Username ก็สามารถล็อกอินตามด้านหลัง ตัวนี้จะเป็น root นะครับ ที่เขาเขียนไว้ตรงนี้ลองดูใกล้ๆนะครับ เป็น root แล้วก็ password ลองดูตรงนี้นะ คุณก็เอามาล็อกอิน เดี๋ยวผมจะลองล็อกอินให้ชมนะครับ ตอนนี้ผมก็ใส่รหัสไปแล้วนะครับ เราจะล็อกอินเข้าเว็บตั้งค่ากัน โอเค ไม่บันทึกนะครับ ไม่ใช่ตอนนี้เข้ามาแล้ว สามารถที่จะ automatic upgrade ได้นะครับ ผมไม่ automatic นะ ยังไม่ต้องนะครับ เขาก็จะเข้ามาเว็บการตั้งค่า ซึ่งค่อนข้างชัดเจนเลยว่าเหมือนกับเว็บตั้งค่าเราเตอร์ดีๆนี่เอง ทั่วๆไปก็จะเป็นลักษณะหน้าตาแบบนี้ มีหลายยี่ห้อที่เป็นสีเช่นเดียวกันนะครับ ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Huawei template แบบใหม่ เขาจะเป็นลักษณะนี้เห็นไอคอนด้วย สามารถเลือกได้เลยว่าจะเข้าไปตั้งค่าอะไรนะครับ สามารถที่จะตั้งค่าผ่านแท็บเล็ตก็ได้ หรือคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ เช่นเดียวกันถ้าคุณทำในคอมพิวเตอร์ก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้แหละนะครับ ผมต่อโน้ตบุ๊ก กับเราเตอร์ Huawei eKit WiFi 7 ตัวนี้แล้วนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นผมก็ล็อกอินเข้ามา ผมจะแพนกล้องให้ดูแล้วก็ล็อกที่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมใช้วิธี เปิด Google Chrome แล้วก็เข้ามาที่ IP 192.168.101.1 ซึ่งเขาระบุด้านหลังเราเตอร์ตัวนี้อยู่แล้วนะครับ คุณสามารถดูด้านหลังตรงนี้ได้เลย พอ browse เข้ามาเสร็จแล้วก็จำเป็นจะต้องล็อกอินนะครับ ผมก็จะกรอกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ใส่รหัสเสร็จแล้วก็ล็อกอินครับ เขาก็จะเข้ามาหน้าที่เป็นเว็บคอนโซลหรือการตั้งค่าผ่านเว็บ สำหรับเราเตอร์ตัวนี้นะครับ เราเตอร์ Huawei eKit WiFi 7 นะครับ เป็นรุ่น eKitOptiX นะครับ ผมก็จะตั้งเราเตอร์ไว้ด้านล่าง เรามาดูรายละเอียดกันนะครับ รายละเอียดค่อนข้างชัดเจนแล้วดูง่ายนะ แต่อาจจะดูเยอะกับหลายๆ คนที่เป็นมือใหม่นะครับ เขาก็จะมีชื่อรุ่นนะครับ ปุ่ม logout อยู่ด้านบน สังเกตส่วนรอบข้างก่อนว่ามีอะไรอยู่ตรงไหนบ้างนะครับ โอเค ถัดมาครับ เรามาไล่ดูทีละเมนูเลย ตัวนี้เป็นเมนูอินเทอร์เน็ตนะครับ สามารถตั้งค่ารับ DHCP หรือจะ Fix IP หรือจะเป็น PPPoE Mode นะครับ ก็สามารถเลือกได้ หลายๆ คนก็เคยใช้เป็น PPPoE Mode ก็คือใส่ Username Password ตรงนี้ได้เลยนะครับ ถัดมามาดูตรงนี้ครับ ตอนนี้ระบบตั้งค่าเป็น Dual Band Steering ก็คือการจับอัตโนมัติ ชื่อเดียวกันเป็น 2 คลื่น ผมปิดเขาก็จะมีแยกชื่อได้นะครับ ผมสามารถแยกชื่อเป็นคลื่น 2G หรือคลื่น 5G ได้นะครับ เพราะว่าบางทีอุปกรณ์มันไม่รองรับ ถ้าเราเชื่อมต่ออุปกรณ์ที่รองรับได้แค่ 2.4 กล้องบางชนิด เขาจะไม่สามารถเชื่อมต่อได้ บางทีเขาจะเร่งไปคุย 5G นะครับ อัตโนมัติแบบนี้เขาไม่ผ่านนะครับ ก็จำเป็นจะต้องแยก ถ้าแยกก็ต้องเป็นแยกชื่อแบบนี้แล้วแยกรหัสผ่านนะครับ แล้วแต่ชอบเลย ผมก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นหัวเว่ย7 สั้นๆ แบบนี้เลยนะครับ แล้วก็รหัสผ่านจะเปลี่ยนใหม่นะครับ ผมก็จะเปลี่ยนเป็นตัวที่จำได้ง่าย ๆ แบบที่ผมใช้ตัวนี้เป็นชั่วคราวนะครับ ลองทดสอบถ้าเกิดว่าไม่ติดอะไรก็ง่ายดีจำง่ายด้วยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ apply ไป ตอนนี้โน้ตบุ๊กจะเชื่อมต่อ Wi-Fi ชื่อเดิมไม่ได้แล้วนะครับ เขาจะต้องมีชื่อ Huawei 7 ตัวนี้ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นก็ใส่รหัสผ่านที่เราเพิ่งตั้งเข้าไป ตอนนี้คอมพิวเตอร์ผมก็เชื่อมต่อ Wi-Fi ตัวใหม่ Huawei 7 เรียบร้อยแล้วนะครับ ข้อมูลก็ตามนี้เป็น Wi-Fi 6 นะครับ สามารถที่จะมาลอง refresh กันนิดนึงว่าเข้าได้ไหมนะครับ ก็น่าจะเข้ามาตามปกติโอเค เข้ามาแล้วนะครับ มาดูเมนูเดิมครับ เป็น Wi-Fi เขาเปลี่ยนชื่อหรือยัง ตอนนี้เปลี่ยนเป็น Huawei 7 แล้วนะครับ ถัดมาในส่วนของ More ก็คือการตั้งค่ารายละเอียดนะครับ ตัวนี้จะเป็นข้อมูลของอุปกรณ์นะ การใช้งาน CPU นะครับ แล้วก็ข้อมูลอื่นๆ เป็นรุ่น eKitOptiX FG736 นะครับ แล้วก็ WAN Information ข้อมูลขา WAN ไปยังเราเตอร์บ้านนะครับ WAN Information แล้วก็ Wireless Information ตัวนี้ก็เป็นข้อมูลของคลื่น5 กิก ข้อมูลของคลื่น 2.4 กิกนะครับ เป็น Channel ของเขาที่เขาปล่อยสัญญาณ Home Network อันนี้ก็เขาพยายามสแกนเครื่องที่อยู่ใน Network นะครับ มาดูเรื่องของ Wi-Fi นิดนึง ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าเชิงลึกที่นี่ได้เลยนะครับ กรณีที่คุณต้องการตั้งค่าลึกๆก็ต้องตั้งค่าตรงนี้นะครับ เขาจะสามารถเลือก Channel ได้ เลือกคลื่นสัญญาณที่จ่ายได้นะครับ ถัดมา Wi-Fi Coverage Area ครับ เป็นการตั้งรหัสผ่านเราตั้งไปแล้วนะครับ แล้วก็ส่วนที่เป็น MLO ตัวนี้เป็น default ไป แล้วก็ Automatic Wi-Fi Shutdown กรณีที่เป็นกลางคืนให้ shutdown อะไรวันนี้ก็ไม่ต้องครับ แล้วก็ Multi IP กรณีที่เราจะทำ Mesh นะครับ ส่วน Network LAN LAN IP เป็น default ครับ 128.101.1 อันนี้เป็น IP ของตัวเราเตอร์ Huawei นะ เป็น Gateway ครับ จ่าย IP ตั้งแต่เบอร์ 2 ถึง 254 นะครับ แล้วก็ จะคลาย IP ทุก 3 วันนะครับ ก็ประมาณนี้ นี่เป็นฟังก์ชันพื้นฐานก็ได้นะ ไม่ต้องปรับนะครับ ส่วน IPv6 IPv6 ไม่ได้เปิดครับ DDNS ฟังก์ชันก็มีแต่ไม่ได้สร้างนะครับ ไม่ได้ใช้ UPnP อันนี้ไม่ได้ใช้ครับ เราก็ถัดมา Security ตัว Wi-Fi MAC Address Control อันนี้ไม่มีบล็อกนะครับ สามารถบล็อกได้เลยบล็อก MAC Address ได้นะครับ Firewall Config เราเปิด Firewall อัตโนมัติไว้ไม่เป็นไรไม่ต้องปิดก็ได้ดีกว่านะครับเผื่อจะโดน ping โดนยิงนะครับ แล้วก็ถัดมา Parent Control เราสามารถที่จะสร้างการบล็อกได้นะครับบล็อก Template บล็อก MAC อะไรพวกนี้นะครับบล็อก IP อันนี้ก็น่าจะได้นะครับ เป็น Device Description แล้วก็ Binding Template สามารถที่จะเอา Template มาใช้งานได้นะครับ แล้วก็ถัดมา DMZ สามารถสร้าง DMZ ได้ กรณีที่เป็นคนที่ใช้งาน Network ก็เอา DMZ เอาไว้วางเซิร์ฟเวอร์นะครับ แล้วถัดมา IPv4 Port Mapping อันนี้ก็ Map Port ได้ทำ Port Forward ได้นะครับ แล้วก็ Port Trigger Config ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับลองอ่านดูนะ อันนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้นะครับ Device Access Control ก็คือสามารถปิดสวิตช์บางอย่าง ปิด Telnet นะครับ ตอนนี้ปิดอยู่นะ แล้วก็ปิดหรือเปิด Secure Shell ก็ได้นะครับ Wi-Fi Service ก็คือเปิดเว็บเบราว์เซอร์ให้ Access ตัวนี้ก็เป็นการตั้งค่าความปลอดภัย เพื่อไม่ให้สามารถ Access เว็บตั้งค่าได้จากภายนอกนะครับ ถัดมา PSK Crack นะครับ ตัวนี้เป็นการ Defense กรณีที่จะให้มีการตรวจสอบความปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ถัดมา System Management ครับ โอ้โห ตัวนี้เยอะเลยนะครับ เป็นฟังก์ชันของเขาที่มีค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ผมก็ยังไม่เคยใช้ครับ สามารถที่จะใช้งานได้มีรองรับนะสำหรับคนที่ใช้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ Service Provider Remote Management Platform อันนี้ก็ยังไม่ได้ใช้นะครับ เขา provide มาให้เผื่อกรณีที่จะต้องการใช้งานขั้นสูงนะครับซอฟต์แวร์อัปเกรดจริงๆ อัปเกรดออนไลน์ก็น่าจะดีกว่านะครับ Account Management ตัวนี้เป็น password ในการล็อกอินเข้าใช้งานเมื่อสักครู่ที่เป็น password ด้านหลังนะ ต้องใส่ password เก่าก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็น password ใหม่นะครับ ถัดมา Time Setting ตั้งค่าตัวนี้เป็นตั้งค่าผ่าน NTP พอเราเสียบสายขา WAN ปุ๊บเนี่ยเขาก็จะวิ่งออก sync Time Zone กับอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับที่เขาตั้งค่าเอาไว้ แล้วก็จะปรับเวลาอัตโนมัตินะครับ ถัดมาเป็น Backup and Recovery ครับ การ Backup ROM Backup การตั้งค่าที่เราตั้งค่าเอาไว้ Backup ไว้เพื่อความปลอดภัยถึงเวลาก็ Restore ง่ายกว่านะครับ ถัดมาเป็นเรื่องของ Indicator Status ก็คือไฟครับ จะให้ปิดไฟสีขาวด้านหน้าหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่ปิดนะ เป็นไฟสถานะอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ถัดมา Security Self Check เพื่อความปลอดภัยลองเช็คความปลอดภัยของเราเตอร์ตัวนี้สักนิดนึงว่ามีจุดไหนที่ควรจะปรับปรุงหรือเปล่านะครับ เรื่องของ Secure Shell เรื่องของ Port Mapping นะครับ บางอย่างที่เขาเปิดเอาไว้นะครับ แล้วก็สุดท้าย Maintenance Diagnostic นะครับ จะเป็นเรื่องของการเข้ามาอ่านค่าต่างๆ มีใครใช้ผิดประเภทหรือเปล่า Access Point Log Firewall Log นะครับ จะได้ดูความเคลื่อนไหวในเชิงความปลอดภัย มีคนยิงเข้ามาหรือเปล่านะครับ เราก็มี Fault Info Correct มีอะไร Error ไหมนะครับ Remote Mirror อันนี้ก็ลองดูนะครับ เป็นฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาต่างหากไม่ค่อยได้ใช้นะครับ การตั้งค่าเราเตอร์ Huawei eKitOptiX รุ่น FG736 ก็เท่านี้ครับ ดูเหมือนมีเยอะนะ แต่ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับ ปกติแล้วไม่ต้องตั้งค่านะ ให้เป็นค่า default ก็ได้ คุณเปลี่ยนแค่ชื่อ SSID Wi-Fi แล้วก็รหัสผ่านก็พอนะครับ หรือจะเปลี่ยนรหัสผ่านของการเข้าเว็บตั้งค่าด้วยก็ดีนะครับ เท่านี้เองการตั้งค่าก็เสร็จแล้วที่เหลืออยู่ก็เป็นการใช้งานครับ ผมอยากจะลองทดสอบ speed นิดนึงครับ ผมก็จะ Copy ผ่าน Wi-Fi นะครับ จาก NAS มายังเครื่องคอมเครื่องนี้นะครับ ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะได้ไม่เต็ม speed อยู่แล้ว เพราะว่าตัว NAS ผมเนี่ยฮาร์ดดิสก์มันหมุนไม่เร็วนะครับ และอีกอย่างหนึ่งการใช้งานทั่วไปเนี่ยคอมพิวเตอร์ผมมันวิ่งไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ แต่ก็ลองให้ชมดูว่าความเร็วมันจะสูงสักแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวผมจะลอง Copy ไฟล์ ตรงนี้เป็นผ่าน network มาจาก NAS นะครับ ขนาด 10 กิกนะครับ มาดูกัน Copy ผ่านมาใส่เครื่องนี้นะครับ ก็จะลากมาใส่แบบนี้เลย ความเร็วอยู่ที่ประมาณ 114 เมกะไบต์ per sec นะ เร็วเท่าสาย LAN เลยนะครับ หรือมากกว่านิด ๆ ด้วยนะ ลองดูตรงนี้ข้อมูลนะครับ ตามนี้เลย ตัวนี้เป็น Wi-Fi 6 AX นะครับ 201 160 เมกะเฮิรตซ์ถือว่าเร็วเลยนะ ใช้ได้เลยนะครับ ความเร็วที่เขาวัดเนี่ยอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ1กิกะบิตนะครับ ซึ่งมันก็คือสาย LAN ที่ NAS ผมใช้อยู่นั่นแหละ มันก็เกือบเต็มนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยใช้สาย LAN 1กิกเสียบให้ NAS เวลามันออกผ่านเราเตอร์มา มันก็ได้แค่นี้ มันอั้นอยู่ที่สาย LAN ของผมนั่นเองนะครับ ตอนนี้ไม่ได้อั้นอยู่ที่เราเตอร์ Huawei eKit แล้วนะครับ อั้นอยู่ที่ของผมเอง อันนี้ก็ต้องขอแจ้งตามตรงเราเตอร์เขาดีมากนะครับ ผมทดสอบให้ได้เท่านี้ สังเกตดูด้านล่างนะครับ ตัวนี้ Receive ก็คือสุดๆแล้วประมาณ1กิกเต็มสาย LAN นะครับ สังเกตดูนิ่งๆเลยนะ ไม่หลุดนะครับ ไม่มี drop เลยเยี่ยมจริงๆนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าหัวเว่ยเขาทำออกมาได้ดี พอสมควรดีมากๆเลยนะครับ ก็เอามาทดสอบให้ชมจริงๆ เขาบอกว่าสเปคเนี่ยสูงกว่านี้ลองดูตามคอมเมนต์ ลองเข้าไปอ่านคอมเมนต์หน้าร้านเขานะ เขาอธิบายไว้ค่อนข้างดีนะครับรายละเอียดครบถ้วน ตัวนี้ผมก็เอาสินค้ามารีวิวให้ชมนะครับ เป็นตัวอย่างเผื่อหลายๆ คนที่ต้องการความช่วยเหลือ ต้องการตั้งค่าเอง ต้องการที่จะ เพิ่มความปลอดภัยก็สามารถดูตามคลิปนี้ได้นะครับ จากการทดสอบแล้วก็ใช้งานมาหลาย ๆ รูปแบบทั้งทดสอบข้ามชั้น แล้วก็ทดสอบ Copy ไฟล์ทดสอบสัญญาณก็รู้สึกว่าสัญญาณ Wi-Fi 7 หรือ Wi-Fi 5 กิกเนี่ยเขาทำงานได้ดีเร็วดีนะครับ โดยเฉพาะแนวราบเนี่ยเร็วมาก ๆ แต่ถ้าแนวดิ่งเนี่ยได้ 3 ชั้น โดยประมาณอาจจะ 2 ชั้นครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ก็ถือว่าโอเค เหมาะสำหรับบริเวณที่มีการชนกันของสัญญาณเยอะ ๆ นะครับ ชนกันของคลื่นสัญญาณ 2.4 ก็สามารถที่จะตอบสนองได้ดีทำงานได้ดีนะ ส่วนการชนกันของสัญญาณ 5 กิกเนี่ยคิดว่าไม่น่ามีปัญหา ส่วนใหญ่เขาทำงานได้ดีอยู่แล้วนะครับ ก็อย่างที่ผมทดสอบไปถือว่าเยี่ยมมากเราเตอร์ Huawei Wi-Fi 7 ตัวนี้ก็ไม่ธรรมดาจริงๆครับ ออกแบบมาได้ล้ำแล้วก็ทันสมัยในราคาไม่แพงนะครับ ถ้าเทียบกันแล้วตัวนี้ระบายอากาศได้ดี ปกติแล้วบ้านใครที่ไม่ได้เปิดแอร์ตลอดเวลาตัวนี้ถือว่าแนะนำเลยครับ เขาทำออกมาโปร่งเหมือนตั้งใจออกมาให้ระบายอากาศได้ดีนะครับ ยืนยันว่าคุ้มจริงๆนะครับ เอาสินค้ามาชมประมาณนี้ ท่านใดมีคำถามสามารถคอมเมนต์เอาไว้ได้ เดี๋ยวผมจะทดสอบเพิ่มเติมแล้วว่าอธิบายให้ฟังนะครับ การใช้งานก็มีเท่านี้ การตั้งค่าก็ตามอธิบายไปนะครับ ใช้งานง่าย เริ่มต้นง่าย ออโต้ซะเยอะนะครับ ก็ตามข้อมูลด้านหลัง ส่วนหนึ่งถ้าเกิดว่าต้องการเอามาโดยที่ไม่ต้องตั้งค่าเอง เราซื้อมาแล้วก็เชื่อมต่อสาย LAN กับเราเตอร์บ้าน แล้วก็ใช้ข้อมูลด้านหลังตรงนี้นะครับ สามารถใช้งานได้เลย ครบถ้วนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาสินค้าดีๆจาก Huawei มารีวิวชมนะครับ ไม่ร้อนนะ ไม่ร้อนทั้งอะแดปเตอร์แล้วก็ไม่ร้อนทั้งตัวเครื่องนะครับ ใช้งานได้ดียืนยันครับสำหรับคลิปนี้ก็มาเพียงเท่านี้ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ